กลายไปถึงถึงป่านีนะป่าใหญ่ยาสีเข้มป่ากระดูกตันต้องบ่ายต้องบ่ายน้ำไหลนองสระน้ำนี่ปลาเสือหงสปลาเสือหงไปสีบ้านเขาไปเนี่ยเขาว่าเรื่องอะไรเนี่ยเออเม่าเริอมเม่าเริ่มไปเดี่ยงก็ได้หั้งตัดออกเดีอยวไปเดี่ยงเอาไปเดี่ยงเม่าเริ่มตัดทั้งออกทิ้มบดอ่ะไม่เอาอะไรบ่หยัดสลังที่

หลงปัญญาเรเือถตรอโหตตกเรือลต้องอขังนหาซิบเซยทุเรือนังตัวนี้ที่ขไ่มางให้สยวมันอากอย่างเ็กมันอย่างนีงต่ยิ่งมือนี่ะือกันต่ำต่ต่ำทา่มันต่ยิ่งกว่านี้นทางมันนี่เนียทางมันนี่ จับเสือเสือเจ้าของปลาฟ้าเสือเสือมันมนุษย์มันหน้าดอกเสือเสือกับเสือหงส์แน่มาในที่ว่าเสือเอ้ยโอ้ยนี่เด้อเจ้าของเพิ่นปลาฟ้าใหญ่ปลาฟ้าใหญ่บาดวยกลางเลือดรูดหนึ่งแปดสิบพัน ประมาณสองรอยโลมาเอามาเอาท่านก็ท่านบพท่านเบิร์ดจะไม่ต้องไปกินข่าวมากเพราะกำลังห่อที่แบบแต่ว่าตอนนี้นี่ไปกินสมป้านี่ก่อน่ กน่อยกนเลยนอไงคองคือกัเือบะได้่นเสียสายได้เป็นผู้ขายนน่อันเยาอซื้อ,อยางยังก็มาหาเพิ่นในโดโล1หนึ่งแปดิบพันเปตีไทย่ขั้นบ่อประจ่ายขันมาโล่ห่าขั้นมา,นนาเป็นผู้ขายซื้อที่อู้หัวไหลคือนอนเมืองเ มาเอามาเอาเสือหงเสือหงส์เออแต่ก่อนมีแข็ตอนนี้นี่มีปลาฟ้าเข้าวก่อนนั้นมีแข็ตอนนี้มีปลาฟ้าฟ้ากับฟ้าใหญ่ฟ้าดี ออกจากโด่นต้องต่อขังนะแปดชิปเซนบริหารชิปนน่ะเอาไปดันเขาดึงสายมาพอดียากเอาไปอยู่จ้ามาดึงมันดึงไปของอุ้ยใหญ่ขนาดต้องนักแข่งนักกว่าโตดตดเอาเริ่มเอาเริ่มไพในบ้านสามคุ่มนีสี่ลุ่มนี่เป็นกระซงไหนอยู่หรอคือเออ กันมาบ่อย่างมากทษฮะเสือหงนี่เดี๋ยวเสืออมเป็นมนุษย์ปะหนาดอกเสือมีกระหงอคร่งนึงก็ที่อช้างออกกูไหนเดี๋ยวครงปลาโ่มีมนุษย์อผู้หนึ่งหงผู้หนึ่งเสือ ไ่พี่ดึกพี่ดือเตาเต้เลยมึต้องไปยืตาบ่บดปีนี้ยังได้ร้ายเป็นได้หรอข้าก็ได้เจตัวกับตัวนี้นี่แหละตัวหนึ่งสองดอยปายดูเอจเจกับนี่เตโวกับนี่แหละปีนี่ ตัวเด้อสี <Four> ่หาชิบโลเบาๆเบาว่บาๆเจ้ตัวสองหน่อยไปรูนี่เจ็ดตัวก็มี้ ฮะพี่น้องเอยเสียใจเสียเอาซะได้ดิเสียใจเอาชิ uh, ้นูอ do จ้าเอาหกสิบเอาหกสิบล่กผลเสีเอาไปเสียได้ดิแน่นี่น้องมาเสียเอาไรละเจ้ามิเตรพวกสิมาเอานี่มาเลอมาเลอพี่น้องมาท่านก็ท่านได้หนิอันมาบอท่านนี่ เอาไปทรงยูเพือทมือนี่มาตีล้เสือเขาจนกเสือขดหนี่นี่ได้ได้เอลไซด์กเสือยูมาแห่นวนเจ็บเจ็บก่อน้ยงอีกรัอีกนวา่แ้ิีหนนี่นี <m <m ้ล้บที <m <m ่ไหน่ออที่นีอนาสตจะมเานส บ่าของจามันขุมุที่มันดินออกจ่กรถตกลเออจะพินังมาทีนะพินังหา้นเ่นีขานึ่งขานึ่งนี่ยุ่งในรถได้ในรถตกงกนีกพ่นองอ๋อเอาซับนี่เด้อพี่น้องเด้อย่ันโบหูจัก